สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาคุยเรื่องเมื่อวานที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลมานะคะ ที่คุณหมอเขานัด นัดตรวจเจาะเลือด เพราะตัวเองเป็นไขมันในเส้นเลือดอยู่นะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง แล้วก็ทานยามา มาทั้งสี่เดือนนะคะ แล้ววันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็นัดเจาะเลือดแล้วไปไปมาแล้วนะคะ ก็คือลุ้นว่าผลจะออกมาอย่างไรว่าไขมันปกติมันเคยมีอยู่สองร้อยกว่านะสองร้อยสี่สิบหรือสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจำไม่ได้นะคะ คุณหมอก็ให้ยาแซนตินมาทาน สี่เดือน แล้ววันนี้ก็นัดเจาะ เมื่อวานไปก็พบคุณหมอ คุณหมอก็เปลี่ยนคนไปหาเป็นคุณหมอมาใหม่ ก็ตอนแรกก็เกรงว่าจะจะพูดกัน คือไม่ไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไงนะคะ ก็คือตั้งใจจะไปถามคำถามเยอะมากเลย เพราะเกี่ยวกับเรื่องโรคที่เราเป็นนะคะ ก็ พอพบคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเพิ่งย้ายมาใหม่อะไรเงี้ยคุณบอกคุณหมอเพิ่งย้ายมาใหม่ได้เนี่ยสิบกว่าวันเอง ก็เลยก็เลยท่านก็ดูผลเลือดนะคะ ท่านก็เอาผลเลือดมามามาดูในจอคอมพิวเตอร์ ก็ ก็ไม่พูดอะไร <laughs> ไม่พูดอะไรแล้วก็ถามว่าคุณหมอคะผลเป็นยังไงบ้างมีผลเลือดผลเลือดเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อท่านก็บอกว่าอ๋อดีครับดีทุกตัวเลยเนี่ย เอ่อ แล้วตัวเราก็เลยถามว่าตัวที่เราเป็นอยู่ก็คือตัว แอล ดี แอล เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ถามไป คุณหมออ้าวตอนนี้มันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองไม่เกินนี่ไม่เกินใช้ได้อยู่ เอ่อเราเราก็รู้แล้วว่ามันมันไม่เกินเพราะเราเคยสองร้อยกว่าสองร้อยสี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบนะคะตอนที่มามาเจาะครั้งแรกเลย ก็เลยถามอีกว่าแล้วเบาหวานล่ะคะคุณหมอ เบาหวานก็แปดสิบสี่ก็ไม่เกิน แล้วไตเป็นไงคะ ค่าไตก็ดีดีทุกอย่างเลย ไปทำอะไรคุณหมอบอกไปทำอะไร ถึงดีขึ้นนะก็บอกอ๋อ คุณหมอก็ให้คำพูดมาคำว่าคุมเหรอคุมเหรอแล้วเราก็บอกอ๋อค่ะคุมคุมอาหารค่ะ ก็งดทานพวกของมันพวกเอ่อปลาท่องโขปลาท่องโขนี่ทุกเช้าเลยนะคะเมื่อก่อนทุกเช้าพร้อมพร้อมกาแฟนะคะ งด ชอบมากคือกล้วยทอดกล้วยที่เราเรียกว่ากล้วยแขกอะค่ะซื้อทุกวันแล้วทานทุกวันวันหนึ่ง หมดถุงเลยบางทีถ้าเมื่อก่อนนี้ เราก็รู้แล้วของทอดนี่เราต้องงดพอเราพอเรากินยาเราก็ต้องงดของอาหารต้องคุมอาหารด้วยนะคะ งดพวก เบาหวานก็คือชอบ ชอบ ดื่มน้ำอัดลมวันหนึ่งสามสี่ขวดนะคะโดยเฉพาะเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำอัดลมเนี่ยเยอะมากเลย ยิ่งหน้าร้อนเนี่ยบางทีสี่ห้าขวดเลยเป็นน้ำอัดลมทั้งนั้นเลยอ้าวเราก็รู้แล้วว่าน้ำอัดลมนี่มันทำมีน้ำตาลเยอะเราก็งดไม่ไม่ดื่ม แล้วก็ตัวเองก็เคยเป็นเป็นกรดกรดไหลย้อนนะคะกรดไหลย้อนเวลาเมื่อก่อนนี้ทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยนอนเลยนอนเลยนะคะ มันก็ตีขึ้นพอมันตีขึ้นแล้วเราก็อืม เป็นอะไรแล้วก็ มาศึกษาฟังคุณหมอพูดคุณหมอเขาก็เลยให้เปลี่ยนพฤติกรรม ก็ปรากฏว่าเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมตามที่ท่านบอกนะคะ ก็ก็ไม่ต้องกินยาเลยหายเลย <coughs> ขอโทษค่ะตื่นเช้าก็จะคอแห้งเนี่ย ต้องคอยดื่มน้ำ ขออนุญาต เช้าๆก็บางทีต้องมาร้องเพลงเพราะว่าเข้าไปอยู่ในในแอปร้องเพลงแล้วก็มีเขา ส่งข้อความมาเชิญเราร้องค่ะเราก็ต้องร้องบางคนก็ส่งมาให้ดิวบางคนก็มา thank you อะไรเงี้ยแล้วขอเพลงหน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ร้องก็คือเข้ามาเล่นแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะก็สนุกดี พอดีเมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยได้ร้องไปโรงพยาบาลวันนี้ก็มาดูโอ้โหมีข้อความเชิญร้องเพลงคู่หลายเพลงนะคะเขาก็เชิญโดยปกติทุกคนนะคะใครร้องได้ก็เข้าไปร้อง เมื่อเช้าก็ร้องไปแล้วสองสามเพลงก็เลยมาคุยให้ฟังเรื่องเมื่อวานว่าก็ดีใจนะคะทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ว่าคุณหมอท่านก็บอกว่าอ้าวแล้วจะเอายาไหมเนี่ยมันปกติแล้วเนี่ยอ้าวคุณหมอก็มาถามเราอีกแล้วก็บอกอ้าวก็แล้วแต่คุณหมอสิคะอันนี้แล้วแต่คุณหมอความเห็นคุณหมอว่าไงควรทานไหม คุณหมอเขาก็ลังเลบอก เหมือนคือไม่ได้เขาไม่ได้ลังเลค่ะแต่เขาเขาคงคิดว่าเราไม่อยากทานยาแล้วอะตอนนี้เราก็เราก็เราก็คิดว่าท่านน่ะ พูดเพราะเพราะว่าเออ ยังไงคือเราไม่เข้าใจจิตใจท่านก็เลยถามเลยบอกว่าก็เลยบอกคุณหมอแล้วก็แล้วแต่คุณหมอค่ะแล้วคุณหมอเห็นสมควรจะให้ไหมเอางั้นผมให้แล้วกันแล้วเจาะเลือดน่ะเมื่อก่อนนี้สี่เดือนมันห่างไปนะมาเจาะสักสามเดือนมาเจาะดูอีกครั้งหนึ่งนะลองทานยาอีกรอบหนึ่งนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ยาตัวเก่ามาทานอีกอประมาณสัก กล่องหนึ่งอะคือให้น้อยลงให้ยาน้อยลงเพราะว่า คุณบอกอย่าทานบ่อยจนทุกมื้อเลยนะไม่ได้นะต้องทานวันเว้นวันหรือว่าให้น้อยลงนะเพราะไขมันเราตอนนี้ มันปกติแล้วแต่มันก็อาจจะขึ้นมาได้นะคะท่านบอกอย่างนี้ พอดีก็เลยมาถามคุณหมอที่ดูคลิปอยู่ท่านก็บอกว่าถ้าให้ทานก็ก็จะทานต่อไปนะคะเพราะว่ามันมีเป็นผลดีกับกับหัวใจด้วยอะไรเงี้ยนะยาตัวนี้ค่ะ วันนี้ก็มาคุยให้ฟังเท่านี้ก็สบายใจนะคะคือไม่เป็นไรเลยเบาหวานไม่เป็นไตไม่เป็นความดันไม่มีนะคะ หัวใจก็เคยไปตรวจแล้วก็ไม่ก็ปกตินะคะ แล้วเมื่อวานคุณหมอก็ตรวจหัวใจด้วยนะคะฟังเสียงหัวใจคุณหมอก็ไม่พูดอะไรก็แสดงว่าปกติ แล้วคุณหมอก็ดูตา ก็บอกว่าคุณหมอคะเวลาเวลาดู ดูโทรศัพท์นานแล้วบางทีน้ำตามันไหลออกมาเป็นเพราะอะไรก็ถามไปคุณหมอก็บอกว่า อ๋อตาแห้งก็ต้องหยอดตานะถามบอกต้องกินอะไรไหมไม่ต้องไปกินอะไรหรอกมันก็หยอดตาเนี่ยดูแลดูแลตา พอสรุปพอเสร็จพอพอคบคุยกับคุณหมอนานสักพักหนึ่งก็ก็คุณหมอสั่งยาเสร็จนัดเสร็จคราวหน้าปีหน้า คุณหมอก็ ก็เลยบอกหมอคะเนี่ย รำคาญหรือเปล่าเขาก็ถามเยอะเลยบอกโอ๊ยผมชอบคุยเลยคุยเลยผมชอบอะไรเงี้ยก็ ชอบคุยชอบพูดในเรื่องการแพทย์นะคะไม่ได้หมายความว่าในเรื่องอย่างอื่นคุยในเรื่องสอบถามเรื่อง ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยค่ะแล้วการรู้จักคนไข้ด้วยท่านก็ย้ายมาจาก อีกอำเภอหนึ่งมาอยู่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอกันคราวนี้นะคะท่านก็นัดต่ออีกสามเดือน ก็คือสรุปว่าที่ไปหาหมอเมื่อวานนี้ก็ลุ้นลุ้นว่าตัวเองจะเป็นยังไงบ้างก็ผ่านนะคะผ่านแหละผ่านแต่ก็ยังต้องคุมดูแลตัวเองเหมือนเดิม อ่าไม่ใช่ผ่านแล้วก็จะต้องกลับไปทำตัวอย่างเดิมไม่ใช่นะคะก็คือทำตัวใหม่ซึ่งทำให้เราปลอดปลอดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าเราก็อายุมากแล้วนะคะก็เล่าให้เพื่อนๆฟังอะค่ะขอบคุณมากนะคะน้องๆที่ตามพี่แล้วก็ ไปตามให้กำลังใจตอนเจาะเลือดนะคะ ก็มีน้องแอนกับน้องวันขอบคุณมากนะคะพี่ผ่านแล้ว ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะวันที่ไปเจาะเลือด วันนี้ก็คุยเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ แต่งตัวก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะเนี่ยวันนี้ บ๊ายบาย